โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับวันนี้มาอยู่ผมนะกับช่วงนะครับ ไม่ใช่กับช่วง กับช่วงนะครับ โปรเจกต์นะครับ Lucky Block นะครับหลังจากที่ได้ห่างหายกันเป็นนานมากนะครับ จากโปรเจกต์ ที่แล้วคือโปรเจกต์แรกเลยครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มนะครับ ก็คือ Lucky Block เป็นโปรเจกต์ที่2นะครับ โอเคมาไม่ได้เปิดมานานขอให้โชคดีที่เธอสาธุสาธุ <laughs> ฮึบ โอ้ย นี่เลยครับเขาเรียกว่านำโชคนะ นำโชค ไม่ใช่สิงโต ทำไมได้แต่เดิมวะเดี๋ยว เอาอันนี้หน่อย เอ้าได้แต่เดิม ได้แต่เดิมว่าเด้อ ได้อื่นหน่อยแครอทนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้เอาไปกิน โอ้โหบ้าเอ้ยอย่าโอ้โคตรโชคดีโคตรโชคดีใส่กรอบแบบ โคตรโชคดีโอ้โห จะมีอะไรโชคดีกว่านี้ไหม โอ้โหโคตรโชคดีเบยโชคดีขนาดนี้ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนครับกลายเป็นเทพจากกากกลายเป็นเทพเมื่อมี Lucky Block นะครับ โอ้โห วันนี้เราดวงดีว่ะเฮ้ยวันนี้เราดวงดีว่ะเจ๊เค โอ้โหโคตรดวงดีเลยวันนี้ เอา กดโอ้โหแบบดวงดีแบบไม่ต้องกลัวมีซอมบี้อะไรเกิดโอ้โหวันนี้ดวงดีมากครับ โอ้โหไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยว อย่า เพิ่ง ทีดวงไม่ดีก็เล่นสักกลวยนะ อย่าเข้ามา เฮ้ย อ้ายเกือบไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวสักไก่ ดีนะเราชุดกรอบเพชรอีบาย ขออาหารหน่อยโอ้โหแครอท แค่นี้ เดี๋ยวเราไปตัดนะครับตัดเอาดาบก่อนเนาะ ตัดไม้เอาดาบ ตัดไม้เอาดาบก่อน <laughs> เพราะว่าเราไม่มีดาบนะจ๊ะโอเค อ่าฮะเพราะว่าจะเอาดาบไปกับสู้กับพวกซอมบี้อย่างเงี้ย เราต้องมีดาบไงประเด็น โอเคแล้วก็ทำเป็นที่ ทำดาบมันเนาะ อ่าฮะเรียบร้อยทำดาบนะครับ โอเค ดาบมาโอ้โหโคตรโหดเงยวันนี้เรานี่โคตรโชคดีจะเปิดให้หมดเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ดูเก็บไปครับเก็บไป <laughs> โอ้ขังไม่ได้โอ้เสียดายเนาะเดี๋ยวครับแมงมุมก่อนแมงมุมจะเอาไปทำเป็นธนูได้ไง เอาไปทำเป็นลูกธนูได้ โอเค เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนนะ โอเคของทุกอย่างจำเป็นเสมอ ถ้าเธอต้องการ โอเคเอาไม่กดเอาแล้วเนี่ยโอเค ปกติน้องหมู น้องหมู ชืบเรียบร้อยฮะโอ้โห โชคดีชิบหายอ่ะ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันโชคสองชั้นนี่หว่า <laughs> นี่มันโชคสองชั้นนี่หว่าโอ้โหโชคสองชั้น บ้าเอ้ยโชคสองชั้น เย็ดเค ไม่ วะ เฮ้ยมันโชคสามชั้น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันโชคสามชั้น มันโชคสามชั้นนี่หว่า ขอเอารูป <laughs> นี่ขอถ่ายรูปโชคสามชั้น <laughs> ลักกี้ว่าโคโชคสามชั้นเลยมันมีชั้นไหม มันมีกี่ชั้นจ๊ะไอ้ลักกี้บอกเลย โอ้โหโชคสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้น อู้ยังมีไหมเดี๋ยวเราตาย ดีมาก โชคสี่ชั้นนะ <laughs> แต่ละ โชคดีที่เราอยู่ข้างบนเนี่ย อ๋อโอ้โหเยอะมากครับ โอ้โหนี่โชคสี่ชั้นเลยเนี่ย เช็ดดู นี่มันโชคเดี๋ยวซอมบี้อยู่ข้างใต้เราอย่าไปยุ่งอะไรมาก เรามีลัคกี้บ็อกอยู่ข้างใต้นี่อีกมากมาย ไม่ได้เลย เช็ดดู โอ้โหโชคตั้งสี่ชั้นครับ โคตรโหดไหมล่ะ โหดไหมล่ะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหไปมึงเหมือนกับบ๊อบอะเหมือนกับบ๊อบอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอ้โหชุดก่อนนี่แบบโคตรโหดเฮ้ย เฮ้ยชิโต้ ได้ว่ะเอ้ยได้เอาหนึ่งเอาหนึ่งก่อน เอาแมงมุมออกก่อน ชุดเกาะอีกเว้ยชุดเกาะโคตรเทพ ไม่ใช่ชุดเกาะนี้ ชุดเกาะเรืองแสงนะ ไม่ใช่อันนี้ ก็ เอา อ่ะฮะ เฮ้ยจะ โอ้โหผมว่าได้ยากมากเลยครับ เดี๋ยวทิ้งกันกดจะได้เอาทิ้งกันกดจะได้ ใช่ดาบ ไม่ใช่ดาบไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการ เอ้ายังจะเอาให้กันอีก ผมว่าทำง่ายสุดนะครับ นี่ครับนี่ครับทำแบบนี้ง่ายสุดครับ ง่ายไงครับ อ่าฮะ เอา อันนี้สบายใจเราขุดลงไปดีกว่า ขุด นี่ งี้สิ เอา โอ้โหมันได้ยากเลยขนาดนี้วะ เอา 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 โอ้ย อะไรกันนักกันหนาวะ เดี๋ยวเอาอันนี้ทิ้งกันเอาไม่ใช่ออกเอาอันนี้ทิ้งกัน อีเบย โอ้ยนับกว่าจะได้ โอเคโอเคเบาๆนะ เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเราต้องการชุดเกราะ เฮ้ยนะครับ เฮ้ยนะ เฮ้ยนะ โอเคน่าจะได้นะตอนนี้ น่าจะได้ ยึด ขังผมเถอะ ขังผมเถอะขอร้อง เมื่อไหร่มันจะได้วะ เมื่อไหร่มันจะได้เนาะ เรามาเสียเวลากับไอ้ตัวกางเกงนะครับโคตรทุเรศ นะ ผมนี่ถอนหายใจเป็นระยะระยะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาอันนี้วางไปก่อนเพื่อผมมันจะได้เพิ่ม นะ ได้แล้ว บ้ากว่าจะได้ที่ก็เป็นแทบตาย โอ้ยได้แบบนี้มาก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามัน ขึ้นไม่ได้นะครับ โอเค ก็ยังขึ้นไม่ได้ เรื่องนี้จะสอนให้ว่าอย่าโลภมากแต่ลาภมักหายจ้ะอู้มันค่ำแล้วอ่ะมันค่ำแล้วเดี๋ยวใจเย็น จะเพิ่งค่ำเลย ผมจะเปิดไปเอ้าอันนี้เป็นหมอดนะไม่ต้องสงสัยมันคืออะไรอ่ะฮะ ทำ เซต0นะครับเพราะว่าเราจะทำมัน ทำ เอาน้ำ เอา เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับแป๊บ ขอไปตั้งค่าแป๊บหนึ่งอีบาย ค่ำได้ไงอ่ะเดี๋ยว ดูก่อน รีบเช้า รีบเช้าได้ไหม เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรามาเปิดต่อดีกว่าครับ โอ้โห ตัวของแต่ละอย่างเต็มโอ้โหหมีเจอหมีเป็นครั้งแรกเจอหมีในครั้งแรก ที่ไม่ต้องเสกโอ้โหโคตรดีเลย อ่ะแมงมุมนะครับ แมงมุมก็ยุ่มหลังคาไต่ลงมามากัดกระบุงก้น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่มันโคตรมหาพิวิหารซอมบี้ลุงบ้าน เบ้ย อะไรจะกัดกูเหรอจะกัดผมเหรอ จะกัดผมได้ก็กัดสิครับ โอเค เราจะเปิดแค่ครึ่งนะครึ่งของ64คือ32 อะไรเป็นหา เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรโอ้โหชุดเกราะช่วยได้ ชุดเกราะช่วยได้ในงานนี้ โอ้เชโดอย่างนี้สิครับ อ๋อเราเปิดรัวๆแล้วเพราะมันเสียเวลามากท่านผู้ชมจะเบื่อเอา <laughs> กูกลัวมากที่สุดคือกลัว TNT เว้ยมันมี TNT ด้วยประเด็น โอ้โห อย่ามาทำร้ายผมอย่าเข้ามา พี่หมีช่วยผมด้วยพี่หมี พี่หมีอากาศผมนะ อุตส่าห์หนีเราได้มาเจอพี่หมีกัดตายเนี่ย โอเคว้าว ยิ้มบ้าเลย โอ้โหแล้วจะตายจะเรียกว่ากากหรือเรียกว่าอะไรดี โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ มึงอีกแล้วเหรอ โอ้ยนะครับ เบื่อนะครับเนี่ย นี่ออกมาทัน อีว่าของ ผมหายไปกับตา อ่าฮะอุ้ยธนูชโด อันนี้ต้องเอาอันนี้ต้องเอา เอาที่สบายใจครับ <laughs> เอาที่สบายใจไม่เอาแม่งแล้วของอันนี้ อันนี้เอาโชค ดีกว่านะครับตอนนี้ <laughs> จากที่โชคดีกลายเป็นขยะไปแล้ว เอ้ย เจ็บ <laughs> บายโอ้โห จากที่โชคดีกลายเป็นขยะไปเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ อะไรอะเสียงอะไรอะ ตกใจเอาเสียงหมี เดี๋ยวเราเปิดซ้ำอีกเหลือ30 อันก็พอ โอ้โห โชค ไม่น่าเปิดเลยโอ้โห ยิงได้ขนาดนี้ ทำได้ไงวะ โอ้โหนี่มันโคตรจะเทพอีบ้า อย่า ยิง จะมึงคิดว่าคุณเจ๋งเหรอนี่เราจะมาฆ่าหมีนะครับนะเราเป็นศัตรูกับหมี อีบ้า เกี่ยวกันเหรอ สเกลมึงแล้วเหรอ มึงแล้วเหรอ ใช่มึงแล้วเหรอ โอ้โห พวกว่า แล้วไอหมีขั้วโลกกูเนี่ยไอหมีขั้วโลกไอหมีที่มันทำให้โลกร้อนอ่ะถุย โอ้ยเสียงโทรเสียงนี่เอาดิ เอาดิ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 สู้กับบอสหมีครับ <laughs> ได้ปลามาครับถุยเอาไปทำไมวะโอเคครับขอจบ โปรเจกต์ Lucky Block เพียงนี้ครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ ไปครับ ใครที่ดูคลิปนี้ครับยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนต่อไปนะครับนี่ก็ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับน่าจะได้เวลาพี่ลงคลิปตอนไหนจะได้มาดูพี่ทันนะครับไปครับกดไลค์พี่ด้วยนะขอบคุณครับ